ริจิตรนะคะ พญานาคนะมีชื่อว่าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ร่มร่ม
เฮ้โอเคไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไร <laughs> เพิ่นอยากโดนแดด
อ๋ออยากโดนแดดขึ้นไปเที่ยวชมได้นะคะ
เออเพิ่นอยากโดนแดด
ข้างบนนะคะ
<laughs> น่ารักมาก
ค่ะเอาคนละ
เอาคนละอันคนละอันก็ได้ มี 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 เออ เพิ่นอยากคู่กันเนาะ <laughs> อันนี้จากประเทศอะไรครับพี่ ฮะ ฮังการี
อุ้ยเพิ่งได้ยินนะ
โอ้ใช่
เพิ่งเคยได้ยินนะครั้งแรกที่มาจากประเทศนี้
ปกติไม่ค่อยได้ยินเนาะ
ค่ะ
ฮังการี
ฮังการี
ฮังการีอยู่ทางไหน
ไม่รู้
โอ้อ้าว
แถวยุโรป
นะคะ เพิ่นบอกแล้วโซนยุโรป <laughs> ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
มีธูปนะคะมีธูป
ค่ะห้องน้ำก็มีนะคะพี่ ห้องน้ำนะคะ ฝั่งด้านนี้
ก็เป็นองค์บริวารประจำวันเกิดค่ะถ้าถ้า
ค่ะ ถ้าพี่มีวันเกิดวันไหนก็ตามนั้นเลยค่ะ ไหว้ตามนาคบริวารประจำวันเกิด
มีธูปนะคะเก้าดอก
เอารถไปจอดนู่นนะคะ ถนนผุ่น <laughs>
มีของกินบ่จ้ะมื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ยังบ่จ้า เป็นหมากแล้วบะข้อ
เคยกินบ่บักข้อเนี่ย
<laughs>
ยังบ่สุก
เหมือนบักแงวนะคะ บักคอ อุ้ย มีลูกแล้วจริงๆด้วยนุ่น โอ้ย ดกแล้วพี่น้องเอ้ย บักคอปีนี้ นู่นเพิ่นให้ดกทุกปีแล้วค่ะ กินตลอดทั้งปี
ผม
นี่ <laughs> มัน มันเพิ่งแต่นี้เองนี่ เออ นี่นะคะ โอ้ ดกมากเลยนี่ เอฟ ซี ดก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 
อร่อย
อร่อย หาของตีได้นะคะ
อือฮึ
สามครั้ง
แบบนี้
จ้า แบบนี้ แบบนี้ เออ
ดังมากเลย
นั่นเพิ่นตีเป็นจังหวะด้วย สาธุ สาธุ
ได้เดินเที่ยวไม่แดดร้อน กางร่มช่วยได้นะคะมี
อืม อ่าบริการร่มนะ
หรือว่านั่งเล่นตามศาลาได้นะคะ
อืมขอบคุณร่มจาก ผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะคะ แม่อะไรนะ แม่จิตบอก
เออผู้ใหญ่ใจดีแม่จิต
อืม แม่จิตนะคะ
ท่านเห็นท่านคงจะดีใจโอ้ได้ร่มให้
เออท่านให้ร่ม เอฟซี
ได้
เวลามาก็ได้ แดดร้อนเนาะ ได้กางร่ม
กางร่มหรือว่า
เดินชม หรือฝนตกอ้าวพอดีเลย
ฝนตกก็ได้กางร่ม
ช่วงฝนตก อุ้ย แบบเหมือนนักท่องเที่ยวเดินเลยน่ะ
ก็นักท่องเที่ยวไงมาจาก
ดูนะคะ ดูนะ
มาจากไหนนะ
ฮังการี
ฮังการีมาจากแถวยุโรป
ฮังการีจากประเทศยุโรป แถบทวีปยุโรป
อืม
เออ นะ
มีครั้งแรกนะที่
เพราะเราก็เพิ่งเคยเห็นได้ยินเนาะ
ที่ เอฟ ซี มาจากประเทศนี้เนาะ
อืม อ่ะเพิ่นไปไหว้พระแล้ว
อ๋อรถเขาจอดอยู่ตรงนู้น
นู่น รถเพิ่นอยู่นู่น
ความจริงน่าจะมาจอด้ข้างในก็ได้เนาะ
โอ เออ เพิ่นอยากเข้ามาเพิ่นก็เลยไปเรียบรถไว้แต่นู้น
จ้า
เออ อ่ะ ตอนนี้แดดก็ร้อนมากด้วย โอ้ย เพิ่นไปไหว้พระแล้วนี่ เพิ่นไปกราบพระแล้ว อืม <chuckles> โอ้ย นะ โอ้ย ฝรั่งนั่งพับเพียบสวยมากเลย นะ อืม อืม เราก็ขออนุญาตถ่ายแล้วนะคะ เพิ่นก็อนุญาตให้เราถ่ายได้นะคะ <chuckles>
ศาลาน้อยนี่ก็ตะแพง
จ้ะ เออ นั่งแล้วร่มเย็นไหมคะ
จ้าเย็น
เย็นนะ เพิ่นบอกว่าเย็นสบายเลย
เย็น
อืม
ถ้าเฮาซื้ออหย่างก็ข้าวเหนียวส้มตำมานั่งกินในศาลาเนาะหรือว่ากับข้าว
อ่ะ ศาลานั้นก็เย็นนะคะพี่
เย็นเย็น
อ่า ศาลาพี่บัวชมพูนะคะ นั่งเย็นสบาย ว้าดมาตรงนี้ก็อยากไปเลบานอนเนาะ
เออมันเย็น
เออ
ตรงนี้เย็นมากเลย ตามสบายนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า ไม้ก็กำลังขึ้นสวยงามเลย โอ้ย วันนี้วันจันทร์เหมาะกับดอกสีเหลือง แต่เดินผ่านทีไรก็ไม่พ้นที่จะดูดอก คูณสายรุ้งนะ สวยมากเลย ดอกคูณสายรุ้งสวยมากๆ อืม
วันนี้ท้องฟ้า
โอ้ นี่นะคะ คูณสายรุ้ง งามงาม พา เอฟ ซี เยี่ยมชมคูณสายรุ้งอีกแล้วนะคะ
ดูทีไรก็ไม่เคยเบื่อเนาะ
เออ มันจะเบื่อยังไงก็มันงามเนาะ ดู นะ สวยมากเลยดูอุ้ย
ถ้าฝั่งนี้ออกดอกอีกนะแอน
ปาด สีชมพู สวยมากๆเลย
มาแอน
เออ
ถ้าฝั่งโน้นออกดอกนี่จะสวยมากเลยนะมันมันจะเป็นอ่าประตูดอกไม้เลยนะ
เออ
นี่
ใช่ มันเหมือนซุ้มเลยเนาะ
เออ
นี่ฮะ เอฟ ซี มันเป็นอย่างนี้เลยนะ
นี่แล้วดอกของมันก็หย่อนลงมาเป็น
งามงามเลย
เหมือนห้อยไว้ละโยยละยอยละย้ายอะไรสวยงามขนาดเลยนะเนี่ย
นี่ โอ้โห
โอ้ยมันมีชีวิตนะแอนดูสิมันหา
เออ
มันเคลื่อนไหวได้
เออ โอ้ งาม สวยขนาด
นี่ถ้าต้นนั้นออกดอกนะโอ้ย คงจะงามมากเลย เหมาะจังเลยนะกับคุณ
ไม่ออกแล้วไม่ใช่เหรอ
มันมันใบมันหมดมีแต่ใบ
อ๋อมันร่วง มันเหลือแต่ใบ
ใบมันบังหมดแล้ว
ป๊าด อีก อีกต้นหนึ่งอยู่นี่เลย ใบหนาเลย หืม นี่ ย้อยลงมาข้างล่างแบบนี้เลยนี่ นี่ค่ะ ทุกคน นี่นะคะ กำลังขึ้นอีกนี่ ป๊าด คืองามงามเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นดอกคูณนะ ต้นแรกนะคะ ที่อยู่ฝั่ง ตรงทางเข้านะคะ ด้านหน้า ติดกับที่ เปิดเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ออกดอกแล้ว แต่ว่าดอกร่วงโรยไปแล้วนะคะ เหลือแต่ใบ ใบหนามาก แต่ว่าเราก็ไม่ได้เด็ดใบออกนะ ต้องให้ลุงมา ต้องให้ลุงเป็นคนเด็ด นี่ไง อุ้ย อุ้ย สวย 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 นี่ไง นี่ไง โอ้โห ใครบอกว่ายังไม่ออก นี่ไง อันนี้ออกจะสีเหลือง เอฟ ซี เข้ากับสีเสื้อเราวันนี้เลย นี่ นี่ไง
เขาเอิ้นต้นอีหยัง
ดอกคูณจ้า คูณสายรุ้งค่ะ สวยมากเลยนะคะ เยี่ยมชมได้จ้ะ
เอ้าก็คือดอกคูณแต่ว่ามัน
อืม
ค่ะคุณสายรุ้ง
คูณสายรุ้ง งามงามค่ะ
สวย
จ้า สีสวย สีสวย
มีกลิ่นหอมอ่อนนำ
อืม
ได้นะคะ
จ้า ขอบพระคุณมากค่ะ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ โอ้ น่ารักมากเลย
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ป้ายก็สวยเดินทางปลอดภัยนะคะ อืม
ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขค่ะ
อืม โอ้ เพิ่นมาจอดไว้ อนาคตต่อไปไม่แน่นะ รถเราอาจจะเป็นรถแบบนี้
เนาะ
ใช่ บางทีเราก็ไม่ได้เอารถใหญ่
แต่ค่อยอะอยากได้รถใหญ่เพราะว่า มันจะได้ขนของได้เยอะเวลาไปไหนมาไหนก็เอาของ
<laughs>
ทั้งเอาไปทั้งเอากลับเอาของมาขาย
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้อใหญ่อยู่นะ
เออเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเราจะได้ขนของจากกกอกมาขายที่นี่ไง
เออ อืม
อันนี้มันเป็นรถส่วนตัว
เออ นั่นก็เราก็คงจะมีรถส่วนตัวอย่างนี้แหละ
อ๋อค่อยจะเอารถครอบครัว
จ้ะ ถ้าถูกรางวัลก็จะซื้อสองคัน
ค่อยจะเอารถครอบครัว
อืมบ๊ายบายจ้า
มาทั้งลูกทั้งหลาน
บ๊ายบาย นะ
พร้อมทั้งอุปกรณ์พร้อมทั้งข้าวของ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เห็นไหมท่านมาเราก็ดีใจ ท่านจากไปเราก็คิดถึง นะคะ
อุ้ยเข้ามาเซลฟี่ตรงนี้สวยมาก
เอาเอาเอาร่มก็สีเหลืองด้วยอากลางสีเหลืองเลยดาดากลางสีเหลืองเร็วเออกลางสีเหลืองเอาหนึ่งสองพรึบ โอ้โห
อืมอะไรจะมีความสุขขนาดนี้
อือหือ <laughs> อยู่ อยู่ในดงเลย
ยืนใน
อยู่ในดงดอกคูณ พี่หมวยชอบมากเลย พี่หมวยลอสก้า
นะ
นี่ถ้าพี่หมวยกลับมาโอ้โห เห็นดอกคูณแบบนี้รับรอง
ใครเห็นใครจะปฏิเสธได
อืม
้
งามมาก
ก็ต้องชอบอยู่แล้วขนาด
เออ
แม่ดาดูทุกวันยังไม่เคยเบื่อเลย มาทีไรก็จะต้องพา เอฟ ซี ชมดอกคูณสายรุ้งก่อนทุกครั้ง
เออ อ้าว ไป
นะ
อืม
นี่แล้วก็จะเห็นเหล่าผีเสื้อนะคะบิน
คูณ สวยงามนะคะ <chuckles> นี่ แล้วเราก็มาถ่ายกับดอกเหลือง นี่วันจันทร์ด้วยค่ะ ทองอุไร นี่ ดอกทองอุไรค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากดูคลิปเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่อง แอน เฟมิลี่ สัก ห้า นาทีถึง หก นาทีด้วยนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่อง แอน เฟมิลี่ ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ